ก่อนจะไปดูคลิปนะครับ อย่าลืมซื้อเสื้อผมด้วยนะครับ เสื้อเพียงแค่5 Robux นะครับผม
Pet Simulator อัปเดตใหม่แล้วนะครับผม มีวาเลนไทน์อีเวนต์นะครับวาเลนไทน์ area นะครับ มีสกุลเงินวาเลนไทน์มีสัตว์เลี้ยงวาเลนไทน์มีไข่วาเลนไทน์มีอีเวนต์หาสมบัติหาของนะครับ มีสัตว์เลี้ยงระดับใหม่นะ เป็นระดับอีเวนต์นะครับ เป็นระดับอีเวนต์โดยเฉพาะนะ อัปเดตเมนูที่วาร์ปนะครับผม มีแอนิเมชันตอนเปิดไข่แบบใหม่นะครับ ไข่ exclusive นะครับผมแพ็กเกจอันใหม่นะครับ เป็นแพ็กเกจที่มาเป็นธีมแบบมีมนะครับสายมีมเนาะ แล้วก็ซ่อมบั๊กนะครับ อัปเดตทุกๆอาทิตย์เหมือนเดิมนะครับผม อย่างแรกเลยก็จะเป็นอีเวนต์วาเลนไทน์นะครับผม จะอยู่ในด่านแรกนะครับ โลกแรกด่านแรกนะครับ ที่ชื่อว่า Town Area นะครับผม แล้วก็อย่างต่อไปนะครับ เป็นด่านวาเลนไทน์นั่นเองนะครับผม ก็คือพอเข้าไปในตึกนะครับผม มันก็จะมีเป็นด่านแบบด่าน area ของวันเป็นด่านวาเลนไทน์เลยนะครับผม แล้วก็มีสกุลเงินด้วยนะครับเหมือนสกุลเงินวาเลนไทน์นั่นเองเนาะ สามารถหาได้ทั่ว map เลยนะครับ ตีอะไรก็ได้ได้ทั่ว map เลยมันก็จะได้เหมือนกันนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณตีพวกกองหัวใจเนี่ย หรือว่าตีพวกกล่องของขวัญสีแดงๆที่มันเป็นกล่องของขวัญสีแดงๆทั้งกล่องเลยนะมันก็จะได้เจ้าสกุลเงินวาเลนไทน์มากกว่าเดิมเยอะเลยนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดใครขี้เกียจหาก็ตีพวกปกติปกติไปนี่แหละนะครับ ก็ต่อมานะเป็นสัตว์เลี้ยงวาเลนไทน์นะครับผมสัตว์เลี้ยงใหม่มานะครับ มี5ตัวนะครับ ก็คือ4ตัวเนี่ย จะเป็นตัวเล็กๆนะครับ แล้วก็อีกตัวนึงก็จะเป็นตัวยักษ์นะว่าเหมือนรูปในรูปนี้มันจะไม่โชว์ตัวยักษ์เนาะเป็น huge เป็นกามเทพนะครับผม แล้วก็นี่นะครับจะเป็นไข่วาเลนไทน์เนาะ ซึ่งมันจะอยู่ในด่านวาเลนไทน์นี่แหละนะครับ แล้วก็อันนี้นะครับเป็น Scavenger Egg Hunt นั่นเองนะครับผม ก็คือหลังจากที่เกมอัปเดตนะ คุณจะมีเวลา 3 ชั่วโมงในการหาเจ้าไข่ Scavenger Egg นะครับ มันจะซ่อนอยู่ตาม map นี่แหละ ไม่รู้ที่ไหนนะครับ แต่ว่ามันจะซ่อนอยู่ตาม map นะครับ เนี่ยมันจะมี 2 ตัวนะครับ ก็คือ Safari Cat นะครับ แล้วก็มี Huge Safari Cat เนาะ แล้วก็ Rarity นะครับ เป็นระดับใหม่ใช่ไหม Rarity นะครับ เป็นชนิดแบบ อีเวนต์นะ คือถ้าเกิดมาขึ้น อีเวนต์เนี่ย ก็คือแบบ มันก็คือเหมือน limited แหละใช่ไหม แบบเป็นสัตว์อีเวนต์โดยเฉพาะอ่ะ เป็นระบบที่วาร์ปนะ เป็นเมนูที่วาร์ปแบบใหม่นะครับ แล้วก็มี เป็นแบบแอนิเมชันเปิดไข่แบบใหม่นะครับผม อันนี้เหมือนจะเป็นเฉพาะสำหรับ Exclusive เท่านั้นหรือเปล่านะครับ น่าจะแหละนะครับ เป็นสำหรับ Exclusive เท่านั้นแหละ ถ้าเกิดเป็นไข่แบบไข่ธรรมดาอะไรเงี้ยไม่ได้นะครับผม แล้วก็ Exclusive เป็นแพ็กเกจ Exclusive อันใหม่นะครับ ซึ่งมันก็คือมาเป็นธีมแบบแนวมีมแนวตลกๆนะครับผม ก็เป็นแบบแนวมีมเนี่ยเนาะ ก็เป็นไททานิกนะครับ ตัวก็อย่างแรกเลยนะครับ เป็นไททานิกเลยนะ ไททานิกคิวเบิร์ดนะครับผม แล้วก็มีเป็น Huge Bobcat นะครับ Huge Knife Cat นะครับผม Bobcat อันนี้จะเป็น Cloud Cat นะครับผม แล้วก็มี Knife Cat ด้วยเนาะ ดูดิ คือแต่ละตัวก็น่านิ่งหมด ดู Bobcat ดิ <laughs> ไอ้สัสโคตรน่ารักอ่ะ แล้วก็นี่นะครับ ก็จะเป็นไททานิกคิวเบิร์ดเนาะ แล้วก็สิ่งที่ปรับเปลี่ยนไปเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็มี ลบการตั้งค่าของ Show Other UI เนาะ แล้วก็มีปรับเปลี่ยนเปอร์เซ็นต์ของในการที่จะได้ ไอสัตว์ยักษ์นะครับผม Doodle Fairy นะครับ ก็คือเพิ่มเปอร์เซ็นต์ละ เพราะว่าตอนแรกมันก็ยากๆนะครับผม ก็อย่างแรกนะครับผมจะเป็นพวกอีเวนต์วาเลนไทน์นะครับ ก็คือให้มาที่โลก Spa World นี่แหละนะครับผม แล้วก็มาที่ด่าน town นะ ด่านที่เป็นแบบมีตึกนะครับ เต็มไปหมดเลยเนาะ ก็มาที่ฝั่งซ้ายมือนะจะเป็นตึกสีชมพูนะครับผม แล้วก็มีแบบเป็นหัวใจอะไรเงี้ยครับ เป็นด่านวาเลนไทน์นะ แล้วก็กด E เข้าไปเลยนะครับ ปึ๊บ นี่ แล้วเราก็จะได้ achievement ด้วยนะครับ ซึ่งเป็น achievement วาเลนไทน์ 2023 นั่นเองเนาะ อันนี้คืออะไร อันนี้ อ๋อ อันนี้คือกลับไปที่เดิมนะครับ โอเค กลับไปที่เดิม รับนะ ก็นี่นะครับ ก็จะเป็นแบบหน้าตาของด่านนะครับ ซึ่งสวยนะครับ อบอุ่นดีอะไรอย่างนี้ จะเป็นไข่วาเลนไทน์เอกนะครับ ซึ่งไข่ธรรมดามันจะราคาประมาณ 200,000 นะครับ แล้วก็ไข่แบบทองจะราคาประมาณ 1,901,000 นะครับ เอ้ย 1,910,000 นะครับ คือผมไม่รู้นี่จะเป็นราคาของผมนะ แต่ผมไม่รู้ว่าราคาจริงๆมันเท่าไหร่เนาะ เพราะว่าผมมีไอ้เจ้ามาสเตอรี่ด้วยไง มันก็เลยลดราคาของผมให้นะ นี่นะครับ เป็นกามเทพนะ เป็นหมากามเทพ แล้วก็มีแมวนะครับ มีสิงโตนะครับ แล้วก็มี ไอ้เจ้า หมี หมีนะครับ แล้วก็มีเจ้าตัวยักษ์นะครับผม เป็นตัวยักษ์เนาะ สกุลเงินวาเลนไทน์เนี่ย วิธีการหาเนี่ย คือเราก็ไปตีพวกกองเงินนี้ แล้วก็ได้เหมือนกันนะ แต่ก็อาจจะได้น้อยน้อยนิดนึงนะครับผม ผมจะแนะนำนะครับผม ถ้าเกิดใครที่แบบตีกล่องเงินแบบปกติมันได้น้อยนะ ให้มาตีพวกเนี่ย กล่องของขวัญสีแดงๆที่มีหัวใจนะฮะ ก็มาตีกล่องของขวัญที่เป็นสีแดงๆนะครับผม แบบนึง แต่มันก็จะเลือดเยอะอยู่เหมือนกัน เพราะว่า ก็ลองหาพวกกล่องแดงๆอย่างนี้ดูนะครับ ผมก็ได้มาล้านหนึ่งแล้ว หรือว่าก็จะเป็นกองหัวใจตรงนี้นะครับ ก็จะได้มาเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ แล้วก็อันนี้นะครับผมไม่มีสัตว์เลี้ยง scavenger ผมไม่มีสัตว์เลี้ยงอีเวนต์เลยเนาะ เพราะฉะนั้นผมจะขึ้นรูปให้ดูแล้วกันนะครับ ว่าระดับอีเวนต์มันเป็นยังไงเนาะ ก็คือมันจะเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วก็อีเวนต์ scavenger เนี่ยที่มันอีเวนต์หาไข่ที่มันซ่อนอยู่ตาม map เนี่ย คือมันผมเข้าไปดูไม่ทันเนาะ ก็ต้องขอโทษทีด้วยนะ ผมแบบหลับอยู่อะอะไรอย่างเงี้ย ผมไม่หลับไปก่อนนะครับ ก็เลยอดเล่นอีเวนต์ไอ้ scavenger นั้นเลยนะครับ เรามาต่อกันที่อย่างต่อไปนะครับ เป็นเมนูวาร์ปนั่นเองนะครับผมที่วาร์ปแบบใหม่นะ ก็มีนี่นะครับ Spa World นะครับ อยากจะเข้าไปที่โลก Spa World นะครับ กดที่ปุ่ม Spa World ปุ๊บ มันก็จะขึ้นแต่ละด่านของ Spa World ให้นะครับ Fantasy World ก็จะขึ้นของแต่ละด่าน Tech World ขึ้นแต่ละด่านนะครับ The Void ขึ้นแค่ด่าน The Void นั่นแหละนะครับผม Cat World ก็กดได้ทั้ง4ด่านนี้นะ Limbo นะครับ Limbo เห็น Limbo นะ Limbo ก็จะเป็น เป็นโลกอีกโลกหนึ่งเป็นโลกของ Cartoon World แหละนะครับ แล้วก็จะมีนี่ด้วยเป็น Doodle World นั่นเองนะครับ ก็คือโลกภาพวาดนะครับ ที่เพิ่งมา ได้ ที่มาก็เป็นโลกล่าสุดเนาะ แล้วก็มีนี่ครับ Realm นะครับ Realm เหรอมันอ่านว่าไงวะ มันจะเป็นเหมือนคล้ายๆกับมิติแหละใช่ป่ะแบบ ที่มันไม่ใช่ด่านอะคือมันแบบเป็นแยกออกจากเป็นแยกเกมออกไปเลยก็คือ อย่างเช่นนี้นะครับ จะเป็นโหมด hardcore นั่นเองนะครับผม แล้วก็อันนี้จะเป็น Trading Plaza นะครับ ก็คือแบบกด warp ได้เลยอ่ะไม่ต้องเดินไปแล้วอะอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็คือเจ๋งอยู่เหมือนกัน ไอแอนิเมชันนะครับแอนิเมชันเดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูมันเป็นยังไงเนาะผมก็ต้องมาลงทุนเสีย Robux ใช่ไหมเนี่ย หรือยังไงวะ เกมนี้นี่ด้วยว่ะ ต้องลองเปิดไม่ลองไม่รู้คนดู ไม่ลองไม่รู้มามามา เดี๋ยวผมจะลองเปิด Exclusive ดูว่าจะได้ตัวอะไรมาบ้าง เอกนะครับ จัดไป มาเลย Exclusive Meme Egg เรียบร้อย มา เดี๋ยวผมขอ ปิดเจ้านี่ก่อน นะครับ นี่นะครับก็จะเป็น Exclusive Egg นะครับ เรามาเปิดกันเลยนะ ดูดูดูนะ นี่แอนิเมชันออกมาด้วยเห็นไหม อ๋อ นี่ยังเพิ่มโชคปะเนี่ย ผมไม่รู้เพิ่มโชคปะเนี่ย เฮ้ย ดูดิ ผมกดไปเรื่อยแล้วมันเหมือนเพิ่มโชคหรือเปล่าไม่รู้อ่ะคนดู มันช่วยเปล่าวะ มันช่วยอะไรเปล่าวะคนดู ผมไม่รู้มันช่วยหรือเปล่าวะ มันค้างเหรอ เพื่อ เอ้ย ได้อยู่ ผมได้เขาแคทมา โอเคนะ ก็ไม่ได้แย่อะไร เอ้ย สิกฟองสิกฟองสิกฟอง Let's go เปิดแล้ว เปิด ค้าง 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 นี่ไง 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 auto click เลย auto click นี่ auto click รัวๆ แล้วมันเริ่มขึ้นแบบเรืองแสงละ มันก็ยังกดต่อได้เหรอ เนี่ยกดต่อได้อีกอ่ะ ติดมา ไอ้ไนท์ได้ Night Cat มาว่ะ ดีปะ มันคือกี่เปอร์เซ็นต์วะ โอ้50%อ่ะ ฟองสุดท้าย เอาฟองสุดท้ายละฟองสุดท้ายละฟองสุดท้ายละ Robux หมดตุละ เอาฟองสุดท้ายมา เอาฟองสุดท้ายมา ไปเลย รอบนี้ผมจะไม่กดเลย ผมจะปล่อยมันเปิดเอง ไป เอาเลย เอาขอสักนิดนึงแล้วกัน <laughs> เออ ขอสักนิดนึงแล้วกัน ให้มันขึ้นขอบเหลืองๆอ่ะ เออ ขอให้มันขึ้นขอบเหลืองๆก็พอละ โอเค ไป เปิด สวย Popcat อยู่ใน room baby เอ้ย my fun นี่แหละ Popcat ไงกูได้ Popcat มาแล้ว เย้ดูดิ Popcat คือแบบเดินไปแล้วก็แบบอาปากปุ๊บป๊อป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 ไปเรื่อยๆอ่ะเอ้ยเท่มาสัตว์ exclusive ผมชอบมากที่สุดก็คือ Popcat นี่แหละ ดูดิ มันเปิดปิดปากเปิดปิดปากด้วยดูดิอย่างสุดเลยอ่ะก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามกันให้ด้วยนะครับผม ก็มีเพียงเท่านี้นะ บ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย